ง่วงแล้วไปหาที่นอนกันเถอะออกจากท่าฉลอมนะครับมาทางตำบลโคกขามทางเข้าเนี่ยอาจจะดูลึกลับซับซ้อนซ่อนเงื่อนไปสักนิดหนึ่งอย่าท้อแท้แต่ที่นี่นะครับมีที่พักเล็กๆน่ารักน่ารักรอเราอยู่เป็นเป้าหมายเขาเรียกว่าโคกขามฟิชชิ่งโบ๊ทโฮมสเตย์
สวยจังเลยคุณผู้ชมค่ะอากาศดีอีกต่างหาก นี่ระวังตกลงไปในคลองนะจ๊ะ ไม่ดึงช่วยนะจ๊ะ เฮ้ยจะว่าไปเธอก็เหมือนปาตีนเหมือนกันนะเดี๋ยวดูสิหน้าได้เลย ไปนู่นไปหาลุงกับป้านู่น ต้องบอกว่าเป็นโฮมสเตย์ที่น่ารักมาก เอาเรือเนี่ยมาทำเป็นห้องพักบ๊อบบี้ลุงวิทย์ค่ะสวัสดีค่ะหนึ่งลำของเรือเนี่ยพักได้กี่คนคะ
ประมาณ4คนครับ
มันเกิดไอเดียอะไรขึ้นทำไมถึงเอาเรือมาทำเป็นโฮมสเตย์คะลุงวิทย์
เพราะว่าตอนนั้นเรามีแนวคิดอยู่2อย่างคือเราจะคิดว่าอนุรักษ์นะฮะเรือตังเกที่
ค่ะ
นับวันที่จะเป็นเรือเหล็กก่อนที่เอาขึ้นมาเนี่ยเราจะเซตเรื่องระดับน้ำว่าสูงสุดเท่าไหร่การปรับให้ตรงนั้นเราใช้วิธีที่ใช้ถังน้ำเนี่ย
ค่ะ
นะฮะมาถ่วงเรือพอเรือลอยปุ๊บถังน้ำนี่จะถ่วงน้ำหนักมากเรือก็จะตรง
อ๋อ อันนี้คือมีไว้สำหรับถ่วงเหรอคะ
ถ่วงเรือให้อยู่กับที่เป็นน้ำ
อ๋อโอ้แต่ละสุดยอดมากเลย
พี่ว่าแม่มจะอาบน้ำตรงนี้เลย
<laughs> ใช่กำลังจะอาบน้ำคุณผู้ชมลองสังเกตนะคะมีที่นอนมีแอร์ ไม่มีทีวี
บางคนต้องการมาเขียนหนังสืออ่านหนังสือ
ค่ะ
นะฮะถ้าเอากีตาร์มาเล่นมีทีวีข้างๆก็คงสมาธิไม่ดีเราอยากจะให้ในเชิงที่นิเวศจริงๆคือให้เป็นธรรมชาติกิจกรรมที่นี่ถ้ามากันเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆเราก็จะจัดเรือนะฮะไปดูปลาโลมาที่หน้าอ่าวห่างจากตรงนี้ไปประมาณ
โอ้
สัก600 เมตร นะครับ
ย
กิจกรรมงมหอยแครงเราซื้อโลกหอยแครงจากทะเลเนี่ยมาหว่านหน้าคลองคือหลังจากเรือเนี่ยเขาก็สามารถที่ลงไปเก็บแล้วมาให้เราทำได้
ลุงวิทย์คะราคาต่อห้องคิดต่อห้องหรือว่าต่อเรือลำหนึ่งคะ
เราคิดต่อหัวครับหัวละ500นี่คือ control คนไม่ให้มาพลุกพล่านวุ่นวาย
ค่ะ
นะฮะตรงนี้
500นี่ได้อะไรบ้าง
ตอนเย็นก็จะมีอาหารพื้นบ้านที่เราทานกันอยู่เหมือนโฮมสเตย์โดยทั่วไป
ค่ะ
เช้าก็แล้วแต่ว่าแขกนี่จะต้องการเป็นฝรั่งนิดหน่อยหรือแบบไทยๆก็แจ้งความประสงค์เราก็จะจัดให้
สำหรับเรื่องของอาหารเนี่ยนะครับขอบอกเลยนะครับว่าที่นี่นะครับไม่ได้เป็นรองของใครเลยทีเดียวเพราะว่าคุณป้าตาซึ่งเรียกว่าเป็นภรรยาคุณลุงนั่นแหละแกเปิดร้านอาหารมาก่อนครับวันนี้ป้าตานะครับเตรียมเมนูเอาไว้ต้อนรับคู่เลิฟด้วยนะครับเป็นเมนูเกี่ยวกับปลาทู อยากกินน่ะ
ที่นี่ต้องปลาทูเท่านั้น
ค่ะ
แล้วช่วงนี้กำลังดีด้วยเขาบอกว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ยปลาทูจะอร่อย
ค่ะ ทูมันจะมันค่ะจะวันนี้จะให้คุณแหม่มทำปลาทูต้มเค็มหวาน
อ๋อดีอยากดูอยากดู
โอ้ย สุดยอดสุดยอด
อยากดู
เอาก่อนนะคะ
เอ๊ะแต่ว่ามันต้องต้มหลายวันไม่ใช่เหรอคะกว่าจะอร่อย
ต้ม 2 วันค่ะ
อ๋อ
ไฟอ่อนๆไฟลุมๆเขาเรียกไฟลุมๆต้ม
ต้มน้ำเหรอ
เลี้ยงไปเรื่อยๆเลี้ยงไปเรื่อยๆ
ค่ะค่ะ
เพื่อให้
ให้กระดูกมันเปื่อยไงคะ
อ๋อให้กระดูกมันเปื่อย
เวลากินปลาทูต้มเค็มบ๊อบบี้จะรู้สึกไม่ปลาทูก็จะก้
มันจะติดคอ
ไม่
างกระดูก
ก็จะเก็บ
ก้างมันจะนิ่ม
เขาเนี่ยก็จะนิ่มไปเลยเคี้ยวได้เลย
อ๋อเหรอ
ทำนะคะ
วิธีการคือ
เอาแก้มันออก
ค่ะ
เอาแก้มันออกสองข้างนี่แล้วก็ตัดหัว แล้วก็ตัดหาง
ค่ะ
แล้วก็เอาหัวยัดท้องเพื่อเวลาต้มท้องจะได้ไม่แตก
ไม่แตกมันจะออกไหมล่ะป้าตาอุ้ยมันมาทั้งตัวมันมาทั้งหัวเลยค่ะป้าตาจ๋า
ออก ดึงนี่ค่ะดึงกดอันนั้นไว้แล้วดึงอันนี้ออก นี่ค่ะ
ป้าตามัน
นี่ค่ะนี่นี่ค่ะ
เดี๋ยวถอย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 
นี่ค่ะ
มันมาทั้งราก
ถอย ถอยถอยถอย
นี่ค่ะนี่ค่ะ ดึงนะโอ้เก่งเก่ง
อ๋อ
น่า
สุดยอด ก็บอกแล้วไงว่าที่บ้านนะฉันจะไม่ทำกับข้าว
นี่โอ้โห
เอ้ยเธอเก่งเนาะ
เก่งเก่งเก่ง
แต่
เพิ่งรู้เหรอ
มา
เก่งเก่งโอ้โห
เอองั้นเธอทำหมดเลยก็แล้วกัน
ฮะ
ฉันคอยกินอย่างเดียว
เก่ง
โอ
ป้าตาขาสับปะรดนี่เอาไว้ทำอะไรคะ
้
สับปะรดก็ไว้รองหม้อนะคะเดี๋ยวเสร็จแล้วก็เอาปลาทูเรียง
จ้ะ
แล้วก็เอารากผักชีพริกไทยกระเทียม
อันนี้ตำหอม
ตำค่ะ แล้วก็ใส่มะขามเปียกไปนิดนึง
ความเปรี้ยว
ใส่พริกแห้งไปหน่อยนึงใส่เกลือไปพอประมาณใส่น้ำตาลไปแล้วเราก็เอาน้ำซุปใส่
สับปะรดวางเลยนะคะป้า
หวานจะรู้ทำ
ค่ะวางเลยค่ะแล้วก็ไปตั้งไฟ
ตาจ๋า
ปลาทูต้มเค็มหวานเนี่ยจะต้องต้มกัน2 วันเลยทีเดียวงานนี้ป้าตาแกเตรียมพร้อมครับเพราะว่าคุณป้ารู้ล่วงหน้าก็เลยต้มรอเอาไว้ก่อนแล้วล่ะครับ
นี่ต้มไว้รอเลย
นี่ต้มไว้รอแล้ว
โอ้ไม่ต้องกลัว
กับ
หนูเอา
ใช่ ค่อยๆเคี้ยว
Come on
ทำไม
อร่อย
อร่อยไหม
อืม
ข้าวสวยร้อนๆ
อร่อยครั้งแรกเลย
ไม่เคยซื้อปลาทูต้มเค็มมาให้กินที่บ้านหรอกเพราะว่า
ทำไม
เดี๋ยวถามเยอะไง
<laughs>
จะซื้อมายังไงทำยังไงฉันก็ขี้เกียจตอบไงมาเห็นกับตาเอง
ครั้งแรกเราทำเองอ่ะ
ทำเองเหรอ
เอากินกับข้าว อาจจะมีหัวหอมเหรอ
ไม่มี
onion
เขาใส่หัวหอมด้วยเหรอเมื่อกี้
no
ไม่มี
มันผมอยากอันนี้สูตรผมเอง
ซอยหอมพริกมะนาวโรยว้าว
เห็นไหม
อันนอกจากปลาทูต้มเค็มหวานเลยนะครับป้าตาดูแล้วท่าทางเมนูเดียวจะไม่อิ่มแน่นอนป้าตาก็เลยจัดเตรียมเมนูปลาทูต้มมะดัน ยังไม่พอปลาทูย่างว้าวมีน้ำปลาหวานด้วย
เราไปกินกับอะไร
ก็กินกับสะเดาน้ำปลาหวานนะคะ
ไม่มีทางที่บ๊อบบี้จะรู้จักสะเดาต้องบอกว่าเป็นอาหารท้องถิ่นมีทุกภาคนะเป็นฤดูช่วงนี้เนี่ยสะเดาจะออกดอกนี่ชิมดูมันจะขมๆนิดนึง
เพราะว่า อ๋อ มันดีสำหรับร่างกายไหมเฮิร์บ
ใช่ ใช่หวานเป็นลมขมเป็นยาน้อง ขมมาก <laughs>
แกงอีกแล้ว
อยากจะรู้แล้วใช่ไหมล่ะครับว่ามันดีสำหรับร่างกายยังไงเดี๋ยวต้องลองชิมครับรวมถึงเมนูที่พี่บ๊อบบี้เนี่ยนะครับเขาไอเดียบรรเจิดเตลิดเปิดเปิงคิดเอาไว้ด้วยอ่ะ
ปลาทูมหัศจรรย์ปลาเลย <laughs> ทำได้หลายอย่างเลยอ่ะทั้ง
ยำ
ยำแกงต้ม
ต้มบ๊อบบี้เดี๋ยวจะให้กินสะเดาน้ำปลาหวานแบบครบสูตรดูนะ
ลองดูมัน
เดี๋ยวดูก่อน
เขาเรียกว่า delicious <laughs> delicious
ไม่ขมแล้วใช่ไหม
ไม่ขมหรอก
ความขมลดลงไปเยอะเลย
เพราะว่ามัน
มันมี
จิ้มมันแทน
ใช
ความค่ม
ใช่ใช่
ตรงนี้เป็นอะไรแหม่ม
มะดัน
มาดัน
มันมีความเปรี้ยวบ๊อบบี้มะดันเปรี้ยวมาก ก็เลยเอามาปรุงอาหารจะอร่อยกว่า
delicious ที่สอง
เรื่องราวดีๆในมหาชัยเนี่ยนะครับดูเหมือนว่าเยอะแยะมากมายแต่ว่ายังไม่หมดคู่เลิฟของเรานะครับโอ้โหทีมงานบอกว่ายังมีอีกนี่ขอพาคุณผู้ชมเนี่ยไปตลอนทัวร์ต่ออีกครับเพื่อทำความดี งานนี้พี่บ๊อบบี้เปลี่ยนชุดเตรียมพร้อมเต็มที่เลยนะครับ
วันนี้จะให้บ๊อบบี้ทำความดีนิดนึงนะคะเราชื่นชมชาวบ้านมากๆเลยถ้ามองไปนู้นสุดลูกหูลูกตาเป็นทะเลเลยนะคะ
โอ
แล้วทุกวัน้เนี่ยคลื่นก็ซัดเข้ามามันก็ ซัดดินเซาะดินเข้ามาเรื่อยๆทะเลมันก็เบียดดินเข้าไปเรื่อยๆชาวบ้านก็เลยร่วมกัน
ปักไม้ไผ่ชะลอคลื่นนะเพื่อตรงนี้เพื่อชะลอความรุนแรงของคลื่นแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเก็บตะกอนเลนให้อยู่หลังแนวไม้ไผ่
ค่ะ อ๋อ
นะครับแล้วก็พอเราได้ตะกอนเลนแล้วเนี่ยเราก็ปลูก ทำกิจกรรมปลูกต้นไม้ออกไป
นี่ทำไปกี่กิโลคะ
เลยก็
อันนี้ไป2 กิโลฮะ
แล้วพอทำแล้วผลออกมาเป็นยังไง
ก็คือเราได้ตัวตะกอนเลนขึ้นมานะจากเมื่อก่อนมันเป็นแต่ดินเขาเรียกดินดานมันจะแข็งแข็งลงไป
ค่ะ ซึ่งปลูกอะไรไม่ได้
ปลูกอะไรไม่ได้ก็คือเท่ากับตอนนี้เราต้องปลูกพื้นดินขึ้นมาก่อนแล้วก็มาปลูกต้นไม้ต่อ
อันนี้ครั้งแรกในประเทศที่ทำแบบนี้ไหม
เพราะฉะนั้นทุกคน
ใช่เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเลยอ่ะ and then น่าจะเป็น ดีที่เรียนรู้ให้ฝั่งอื่นที่จะทำแบบนี้ด้วย
ให้ที่อื่นมาเรียนรู้จากเราได้ถ้างั้นอย่าพูดมากไปเหอะลงไปได้แล้ว
ใช่ มันมืดแล้วนะ เมื่อกี้นี้จะถีบลงแล้วดูดิ
ไม่ได้ถีบแค่สะกิดลงอย่างนี้เมา
แม้วันที่ถ่ายทำเนี่ยพี่บ๊อบบี้จะมีอาการไม่สบายนิดหน่อยนะครับแต่ก็สู้เต็มที่นะครับมาดูวิธีการกันนะครับวิธีการเนี่ยก็คือชาวบ้านเนี่ยเขาจะจัดวางไม้ไผ่ในแนวสามเหลี่ยมครับเมื่อคลื่นเนี่ยไหลมากระทบตะกอนดินเนี่ยก็จะตกค้างเอาไว้อยู่แถวนี้นะครับเพราะว่ามีไม้ไผ่เนี่ยมาบังไว้ไม่ไหลย้อนกลับครับโอ้วิธีการนี้ทำให้เกิดตะกอนดินกลายเป็นแผ่นดินในปัจจุบันครับ
การปักไม้ไผ่ แนวชะลอคลื่นนะครับเราใช้ไม้ไผ่ตรงตัดท่อนหนึ่งยาว5 เมตรใช้แรงคนเนี่ยครับปักลงไปในดิน2 เมตรจะขึ้นไปยืนบนคานตัวนี้แล้วก็ขย่มไม้ลงไป นะครับเมื่อสุดลงไปถึงพื้นเราก็เลื่อนเชือกขึ้นมา นะครับเลื่อนเชือกขึ้นมาให้ได้ระยะพอดีที่จะก้าวขึ้นไปเหยียบก็ทำตามใหม่นะครับ ขยมลงไป ครับ
มันยากตัวบ๊อบบี้ที่ขึ้นนี่แหละ
ถอดตัวนี้ออกได้ไหม เผลอพลาด ทิ่มหำเอา
ตอนแรกก็ไม่ยากหรอกมันลื่นใช่ไหมบ๊อบบี้
พอไหวไหมครับ
โอ้ยยังไม่ทันขย่มลงแล้ว
อันน่าจะโอ้ ไม่ทันขยมเลยนะครับ
<laughs> หัวเราะภูมิใจในตัวสามีซะเสียงดังไม่เกรงใจชาวบ้านเลยนะครับพี่หนูแมม
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหยียบให้อยู่ตรงข้อแต่
ขึ้นลำบากเหลือเกินวะ
เหยียบให้อยู่ตรงไม้ นั่นแหละตรงข้อไม้
นะฮะ เอาครับ
เออดีป่ะพี่อึ๊บฮึบฮึบ
ระบบ
ฮึบ อีกฮึบหนึ่งอีกฮึบหนึ่ง
อ้าวนะครับเดี๋ยว
วิธีมันเจ๋งมากเลย ไม่ต้องใช้เครื่อง ไม่ต้องใช้เครื่องแรง ไม่ต้องใช้ที่ต่อเข็ม
ใช้แรงมนุษย์นี่แหละ
ใช้แรงมนุษย์คน
ใช่
เมื่อเราปักไม้ไผ่เสร็จ ตะกอนเลนที่มากับคลื่นในทะเล
ค่ะ
นะครับเขาก็จะมาซอกซอนเข้าไปตามร่องไม้ไผ่
ค่ะ
แล้วไปตกตะกอนอยู่ข้างหลัง แล้วก็เป็นเลนอย่างที่บ๊อบบี้กับคณะลุยลงมาตรงนี้
ค่ะ
ประการต่อมาไม้ไผ่เหล่านี้ก็จะกลายเป็นประโยชน์ทางอ้อมเพื่อที่จะเป็นกล่ำหรือเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำหลายๆชนิด
ภูมิใจไปกับคู่เลิฟจริงๆเลยอ่ะที่ได้มีโอกาสมาช่วยชาวบ้านทำแนวชะลอคลื่นแล้วก็ปลูกแผ่นดินไปด้วยที่แนวไม้ไผ่ชะลอคลื่นเนี่ยนะครับตั้งอยู่ในเขตของศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งสมุทรสาครตำบลโคกขามใกล้ๆกับโฮมสเตย์เมื่อตะกี้นี้แหละครับคุณผู้ชมสนใจใช่ไหมล่ะก็แวะไปศึกษาหาความรู้กันได้เลยนะครับหรืออยากจะมาลงเลนช่วยชาวบ้านเนี่ยปลูกแผ่นดินแบบพี่บ๊อบบี้ชาวบ้านและขอยินดีนะจ๊ะ
นี่แหละคุณผู้ชมค่ะคือความภาคภูมิใจภูมิปัญญาของชาวบ้านเรี่ยวแรงของชาวบ้านถึงได้ช่วยรักษาโลกใบนี้เพิ่มเติมอีกนะคะต้องบอกว่าขอบคุณทุกท่านเลยค่ะขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมวันอาทิตย์หน้าพบกันใหม่กับรายการคู่เลิฟตลอนทัวร์สวัสดีค่ะ